ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสิบเอ็ดเด็กหนุ่มคนนั้นมีเสน่ห์อีกทั้งยังหน้าตาดี เฟิงเจิงมองสองสามดารุณผู้หญิงพยองเขาไม่รู้ว่าควรจะให้พวกเขาเข้าทางประตูหลังหนึ่งหรือไม่เด็กหนุ่มที่เป็นผู้นำดูไม่เหมือนคนอารมณ์ดีนักหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นเกรงว่าวันนี้เขาคงไม่อาจทำการค้าต่อได้อีกทั้ง สุนัขที่ปรากฏตัวเมื่อครู่ยังเป็นสุนัขของจวนอีผิงโหแต่คนผู้นี้เป็นถึงนายน้อยจวนอูอันโหนี่มันคนละระดับเชียว ขณะที่เฟิงเจิงกำลังครุ่นคิดวุ่นวายอยู่เซี่ยชิงโจวก็เอ่ยกับทุกคนทุกท่านขออภัยด้วยพวกท่านซื้อของการต่อเถิดยังมีพี่ชายท่านนี้ให้บริการพวกเรายังมีเรื่องอื่นต้องทำอีกย่อไม่เข้าแถวที่นี่แล้วท่านช่วยจดบัญชีไว้ให้เราหน่อยเถิดหลังจากขายของให้พวกเขาเรียบร้อยแล้วส่งแผ่นแปะความร้อนห้าสิบชิ้นไปที่จวนอูอันโหด้วย นี่คือเงินที่เหลือถือเสียว่าเป็นค่าดำเนินการ เซี่ยชิงโจวจ่ายเงินมาเป็นตำลึงทองทั้งหมดสิบตำลึงทอง ได้ขอรับเฟิงเจิงถอนหายใจด้วยความโล่งงอก ดูเหมือนคนเหล่านี้จะเป็นเจ้าขุนมูลลายที่มีเหตุผล มู่ซือวิยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสอง มองดูเด็กหนุ่มเหล่านั้นขึ้นรถมาเคลื่อนจากไป คุณชายสามของจวนอู่อันโหผู้นี้ชื่อเสียงโด่งดังยิ่งจีเยเวียนอธิบายให้ผู้เป็นนายฟังว่าคนผู้นี้โด่งดังอย่างไรในเมืองหลวงแต่วันนี้ข้าดูแล้วคนผู้นี้ดูไม่ได้โหดเหี้ยมถึงเพียงนั้นเลยนะเจ้ากะ ข้าคิดว่าคุณชายน้อยท่านนี้น่าสนใจยิ่งนักมู่ซือวิเอ่ยความแข็งกร้าวของเขาไม่ได้มีเพื่อชาวบ้านธรรมดาทั่วไปคมดาบของเขาก็ไม่ได้มีเพื่อชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเช่นกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาหน้าตาหล่อเหลาจริงๆจือซูที่อยู่ข้างๆแสดงความคิดเห็น มู่ซือวิปลายตามองจือซูแวบหนึ่ง จือซูยิ้มซื่อฮูหยินไม่ได้ชมชอบคุณชายน้อยเพราะหน้าตาดีเป็นพิเศษหรือเจ้าคะ ฮูหยินแผ่นแปะทำความร้อนของเราขายดีมาก ท่านไม่นำไปแจกจ่ายฮูหยินทุกท่านเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีเล่าเจ้าคะจือเยเวียนแนะนำ แผ่นแปะทำความร้อนแต่ละชิ้นต้นทุนเท่าใด ที่แพงที่สุดหนึ่งร้อยอีแปะที่ถูกที่สุดสิบอีแปะเจ้าค่ะ เช่นนั้นฮูหยินผู้สูงศักดิ์เหล่านั้นขาดเงินเท่านี้หรือของขวัญหาได้ทั่วไปประเภทนี้รังแต่จะลดระดับของพวกเขาลง อีกทั้งยังทำให้รู้สึกว่าได้กว่า สองสามวันต่อมา สินค้าปลอมมากมายก็ปรากฏขึ้นในตลาด อย่างไรก็ตามสินค้าตราเรือนกรุ่นฝันมีชื่อเสียงมานานแล้ว อีกทั้งหีบห่อบรรจุของพวกเขายังสวยงามแม้แต่สินค้าปลอมก็ยังต้องใช้หีบห่อเช่นเดียวกันไม่เช่นนั้นย่อมไม่มีผู้ใดตัดใจจ่ายเงินได้ สินค้าปลอมอยู่ได้เพียงไม่กี่วัน ท้ายที่สุดพวกเขาก็สูญเงินทั้งหมดไปเนื่องจากลูกค้าเก่าเชื่อถือเพียงเรือนกรุ่นฝันและซื้อสินค้าจากที่นี่เท่านั้นสินค้าปลอมเหล่านั้นไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้เลย ในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเช่นนี้เมื่อเกิดของหายากที่เรียกว่าแผ่นแปะทำความร้อนขึ้นมาทำให้แม้กระทั่งฤดูหนาวก็ไม่ได้หนาวเพียงนั้นแล้ว ฮูหยินจือซูวิ่งเข้ามาจากด้านนอกฮูหยินเซี่ยเป็นลมแล้วเจ้าค่ะ นายท่านเซี่ยก็ไม่อยู่ในเมืองหลวงข้างกายฮูหยินเซี่ยมีเพียงบ่าวรับใช้ดูแลท่านต้องไปดูหน่อยหรือไม่เจ้าคะ นี่ยังต้องถามอีกหรือไปเถอะ บ้านหลังเล็กของอันอวีและเซี่ยคุณอยู่ไม่ไกลจากจวนลู่มากนัก บ้านหลังไม่ใหญ่มากทว่าก็เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้ว จือเชียนอาศัยอยู่กับมู่ซือวี่และคนอื่นๆอย่างไรเสียจือเชียนก็ยังไม่แต่งงานปกติเขาทำงานกับลู่อี้และได้รับคำสั่งบ่อยครั้ง อาศัยอยู่กับจวนลู่ย่อมสะดวกกว่า เมื่อพวกเขารุดไปเรือนอยู่อาศัยของสกุลเซี่ยคนของหอซือเป่าก็มาส่งอันอวีและลู่จืออวินเฝ้าอยู่ข้างๆขณะที่ท่านหมอกำลังตรวจอาการให้อันอวี มู่ซือวิถอดเสื้อคลุมออกทันทีที่เข้าไปในห้องพยายามป้องกันไม่ให้อุณหภูมิหนาวจนทำให้อันอวีต้องจับไข้ได้ เป็นอย่างไรบ้างนางเอ่ยถาม ลู่จืออวินดึงมือเล็กๆของมู่ซือวิมาใบหน้างามของนางเต็มไปด้วยความกังวลตอนนี้ยังไม่รู้เจ้าค่ะเมื่อครู่นี้นะอันกำลังถักเงื่อนเชือกจู่ๆนางก็เป็นลมไปเลย ท่านหมอปล่อยมือคนป่วยแล้วแจ้งว่าผู้หญิงท่านนี้ตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วเหตุใดยังทำงานตรากตรำเพียงนี้ สี่เดือนหรือสายตาของมู่ซือวิมองลงที่ท้องของอันอวี เมื่อไม่กี่วันก่อนพวกนางเพิ่งทานอาหารด้วยกันมองไม่ออกเลยสักนิดตอนนั้นอันอวีเพียงรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยยังคิดอยู่ว่าเป็นเพราะทำงานหนักเกินไป ผู้หญิงท่านนี้ตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วไม่มีอันใดร้ายแรงเพียงแต่นางต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ร่างกายของนางไม่แข็งแรงนัก หากอยากคลอดเด็กคนนี้ออกมาอย่างปลอดภัย นางต้องไม่ทำงานหนักเหมือนตอนนี้ข้าจะเขียนตำรับยาบำรุงครรภ์ให้ ส่งคนไปซื้อยามาเถิด เจ้ากระจืออวี เจ้าไปซื้อยามา เมื่ออันอวีฟื้นขึ้น นางมองเห็นคนมากมายอยู่ในห้องจึงค่อยๆลุกขึ้นนั่ง จือซูรีบเข้าไปช่วยพยุงนาง พี่หญิงมู่ข้าเป็นอะไรไปหรือ เมื่อครู่นี้เจ้าหมดสติอยู่ที่หอซือเป่ามู่ซือวินั่งลงที่ปลายเตียงนั่งลงเถอะ ตอนนี้อย่าเพิ่งขยับ ข้าหมดสติหรือ อันอวีรื้อฟื้นความทรงจำท่านหมอว่าอย่างไรข้าป่วยแล้วหรือ เจ้าตั้งครรภ์แล้วมู่ซือวิเอ่ยตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วเจ้าไม่รู้สึกตัวเลยหรือ อันอวีผอมมากอาจพระนางผอมจึงไม่ได้ใส่ใจที่หมู่นี้เอวของนางขยายขึ้นมาเล็กน้อย เพียงคิดว่าตนเองอวบขึ้นก็เท่านั้น ข้าอันอวีวางมือลงบนท้องของตนสายตานางเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อท้องแล้วหรือ มู่ซือวิให้แม่ครัวทำน้ำแกงไก่เพื่อบำรุงร่างกายให้อันอวี จากนั้นก็มองอีกฝ่ายทานยากำชับจืออวีรอบก่อนจะพาลู่จืออวินกลับไป เมื่อออกมาถึงหน้าประตูก็พบคนผู้หนึ่งเดินกระวนกระวายใจอยู่ที่นั่นหลังจากสังเกตอยู่ครู่หนึ่งจึงพบว่าเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยเมื่อเขาหมุนตัวกลับมา นางจึงจำได้ เขาคืออันอี้หาง พี่ชายของอันอวี มู่ซือวิเข้ามาเมืองหลวงนานมากและนี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบเขา ฮูหยินลู่อันอี้หางดูโทรมเล็กน้อยเดิมที่เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาทว่าตอนนี้เขากลับหมองลงไปมาก ท่านมาพบอันอวีหรือมู่ซือวิหลุดจากภวังค์นางอยู่ข้างในท่านเข้าไปเถอะ ไม่ต้องละอันอี้หางเอ่ยข้าได้ยินว่านางเป็นลมข้าเพียงอยากเห็นว่านางไม่เป็นอะไร นางไม่รู้ตัวว่าตนท้องได้สี่เดือนแล้วจึงเป็นลมจากความเหน็ดเหนื่อย โชคดีที่ไม่มีอะไรร้ายแรงเพียงแค่ต้องบำรุงครรภ์ดีๆเท่านั้น เช่นนั้นก็ดีแล้วข้าคงไม่เข้าไป พี่ใหญ่อันมู่ซือวิรั้งเขาไว้ตอนนี้ท่านพักอยู่ที่ใดหรือพวกเราเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงนานเพียงนี้แล้วยังไม่ทราบเลยว่าท่านอยู่ที่ใดแม้อยากจะไปหาก็หาท่านไม่พบ อันอี้หางยิ้มบางๆข้ากำลังเตรียมสอบขุนนางครั้งถัดไปในสถานที่ที่เงียบสงบแห่งหนึ่งอาจเพราะไม่ได้อยู่ในเมืองพวกท่านจึงไม่รู้ เช่นนั้นท่าน ข้ายังมีเรื่องต้องทำคงต้องไปก่อน จื่อซูเอ่ยขึ้นคุณชายอันท่านนี้เปลี่ยนไปมาก ความผิดหวังจากการสอบขุนนางช่างร้ายแรงจื่อเยเว่นเอ่ยเขาเคยเป็นวีรบุรุษวัยเยาว์ บัดนี้กลับดูแก่ลงไปไม่น้อย พวกเราควรบอกเรื่องนี้กับฮูหยินเซี่ยหรือไม่เจ้าคะจื่อซูเอ่ยถาม ยังไม่ต้องบอกนาง พวกเจ้าก็เห็นแล้วเขาไม่อยากให้พวกเรารู้เรื่องของเขา ตอนนี้อันอวีไม่อาจรับมือกับเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจได้หากนางรู้ว่าพี่ชายของนางอยู่ในสภาพโทรมเช่นนี้ทั้งยังดูเหมือนไม่ได้มีชีวิตที่ดีนัก นางอาจเป็นกังวลขึ้นมาอีกรอให้พี่ใหญ่เซี่ยกลับมาก่อนค่อยบอกเรื่องนี้ให้เขาส่งคนไปสืบดูสักหน่อยณศาลต้าหลี่ลู่อี้กำลังจะเดินออกจากประตูทว่าเสียงคุ้นเคยก็ดังขึ้นจากข้างหลังเขาหันกลับไปมองรถม้าคันหนึ่งที่จอดอยู่ไม่ไกลคนในรถม้ากำลังมองมาที่เขาด้วยสายตาเรียบเฉย เจียงเก๋อาเหล่า หนึ่งเข้าทางประตูหลังหมายถึงใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสิบสองอันอวีออกจากหอซือเป่า ลู่อี้ขึ้นไปบนรถม้าคันนั้น รถม้าเคลื่อนตัวออกจากประตูศาลต้าหลี่ เมื่อครู่เป็นเจียงเก๋อเหล่ากระมังเหตุใดใต้เท้าลู่จึงขึ้นรถม้าเจียงเก๋อเหล่าเล่า เมื่อสหายร่วมงานที่ออกมาจากข้างในเห็นฉากนั้น เขาก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความอิจฉา ข้าได้ยินว่าใต้เท้าลู่ไม่ได้เป็นขุนนางจากการสอบขุนนางอีกคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาเขาไม่แม้แต่จะผ่านการสอบขุนนางแต่กลับถูกใต้เท้าฉิน นายอำเภอเมืองฮู่เป่ยในตอนนั้นเลื่อนขั้นให้เป็นปลัดอำเภอโดยตรงต่อมาเมื่อใต้เท้าฉินได้รับการเลื่อนขั้นจึงแต่งตั้งเขาเป็นนายอำเภอเมืองฮู่เป่ย ใต้เท้าลู่มีวันนี้ได้ล้วนต้องขอบคุณฮูหยินผู้นั้นของเขาด้วย พูดจบแล้วหรือยังเจียเฉิงผิงมองคนข้างๆด้วยความไม่พอใจทุกคนล้วนเป็นสหายร่วมงานกันปกติใต้เท้าลู่ดูแลทุกท่านเป็นอย่างดีมาพูดเรื่องผิดถูกลับหลังทำตัวราวกับสตรีชอบนินทาว่าร้ายคนเช่นนี้พวกท่านไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือ ใต้เท้าเจเห็นใต้เท้าลู่เป็นพี่น้องจริงๆสินะแม้กระทั่งพูดถึงยังไม่ได้เอาละแยกแยะแยกย้าย กลุ่มคนทยอยแยกย้ายกันออกไป ค่ำคืนนั้นจือเชียนถือโคมไฟเดินอยู่ด้านหน้าโดยมีลู่อี้เดินตามหลัง บริเวณรอบข้างมืดสนิทโคมไฟในจวนที่ปกติแล้วจะสว่างไสวล้วนดับลงเพราะสายลมและหิมะที่โปรยปลายลงมาบ่าวรับใช้เข้านอนหมดแล้วดูเหมือนว่าใต้หล้านี้จะเหลือเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น เจ้าก็ควรกลับไปพักผ่อน ลู่อี้เห็นว่าห้องเบื้องหน้ายังคงมีแสงสว่างอยู่ถึงแม้มันจะวูบไหวไปมา อย่างไรก็ยังพอเห็นแสงรำไรข้าเห็นว่าวันนี้เจ้าไอทั้งวัน พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องติดตามข้าไปหาท่านหมอทานยาแล้วพักผ่อนเถิด ข้าทำได้ขอรับ ฟังข้าลู่อี้ไม่อนุญาตให้ปฏิเสธ ยามนี้มู่ซือวีเอนตัวอยู่บนเตียงซุกร่างอยู่ใต้ผ้าห่มทว่าหมอนยังคงยกพิงหัวเตียงไว้สูงเห็นได้ชัดว่ายังรอสามี ลู่อี้อุ้มนางให้นอนลง ท่านกลับมาแล้วมู่ซือวิกอดคอเขาข้างนอกมืดแล้วเหตุใดวันนี้ท่านกลับมาช้านักทานข้าวหรือยัง ข้าทานแล้วลู่อี้เอ่ยต่อไปไม่ต้องรอข้าเพราะแม้กระทั่งข้าเองยังไม่รู้ว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ ข้าไม่ได้รอท่านเสียหน่อยข้านอนไม่หลับต่างหากข้าถึงรอท่านนานขึ้นอีกนิดมู่ซือวิกล่าว ลู่อี้ได้แต่จนใจ คำพูดเช่นนี้แม้แต่เสี่ยวอวินเอ๋ยยังไม่เชื่อ วันนี้ท่านอยู่ที่ศาลต้าหลี่เป็นอย่างไรบ้างมู่ซือวิเอ่ยถามเขา พอใช้ได้ทุกอย่างราบรื่นดี มู่ซือวิมองลู่อี้ภายใต้แสงสลัวเลือนราง พอใช้ได้หรือ ราชสำนักยามนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวายฮ่องเต้ผู้นั้นไม่ใช่กษัตริย์ที่ปราดเปรื่องอะไร สถานการณ์จะดีได้หรือ วันนี้ข้ามีเรื่องจะบอกท่านมู่ซือวิกอดเอวลู่อี้ท่านถอดเสื้อคลุมออกก่อนขึ้นมาแล้วข้าจะอธิบายให้ฟัง ลู่อี้ถอดเสื้อคลุมออกแล้วขึ้นไปบนเตียงขณะที่สวมเสื้อและกางเกงด้านในตัวบาง มู่ซือวิเข้าไปซุกอยู่ในอ้อมแขนเขาแล้วเล่ารายละเอียดเรื่องที่อันอวีตั้งครรภ์ให้ฟัง ระยะนี้มีคดีหนึ่งที่ต้องการให้พี่เซียช่วยตรวจสอบกว่าเขาจะกลับมาเมืองหลวงต้องใช้ระยะเวลาสักพักพี่เซียไม่อยู่ไม่อาจปล่อยให้เกิดเรื่องอะไรกับฮูหยินเซียได้ข้าจะเตรียมคนมากหน่อยไปดูแล สามีภรรยาคลอเคลียกันพูดเรื่องจิปาถะที่บ้านสายลมเย็นพัดผ่านมาระลอกหนึ่งทว่าทั้งสองคนกลับไม่รู้สึกหนาวแม้แต่น้อย วันต่อมามู่ซือวิไปที่เรือนกลุ่นฝันสั่งให้คนงานเตรียมต้อนรับวันสิ้นปีที่กำลังจะมาถึงนางกำชับพวกเขาไม่ให้รับคำสั่งซื้อก่อนวันสิ้นปีแม้จะรับคำสั่งซื้อมาแล้ว ก็ต้องบอกกล่าวแก่ลูกค้าว่าไม่อาจส่งของได้จนกว่าจะผ่านพ้นช่วงปีใหม่จากนั้นก็ให้เฟิงเจิงจัดสรรตารางงานของคนงานโดยให้คนงานทำงานทั้งหมดสามกะเช่นนี้ทุกคนจะได้เฉลิมฉลองปีใหม่ได้อย่างผ่อนคลาย นอกจากเรื่องวันหยุดและเงินเดือนและเงินพิเศษล้วนถูกแจกจ่าย ดังนั้นเมื่อผู้คนเดินผ่านเรือนกรุ่นฝันพวกเขาล้วนได้ยินเสียงเฮด้วยความดีใจดังมาจากข้างใน ฮูหยินเซี่ยมาแล้วหรือขอรับเฟิงเจิงเห็นอันอวีเดินเข้ามาจึงเข้าไปทักทายด้วยรอยยิ้มอาจารย์ฮูหยินเซี่ยมาขอรับ มู่ซือวิหันกลับมาดูเหตุใดเจ้าไม่นอนอยู่บนเตียงดีๆเล่าเหตุใดจึงออกมาข้างนอกวันนี้หิมะตกอีกแล้วพื้นลื่นเจ้าระวังด้วย ข้าในตอนนี้ไม่อาจไปทำงานที่หอซือเป่าได้แล้ว ข้าจึงไปที่นั่นเพื่อแจ้งกับผู้ดูแลว่าจะออกจากหอซือเป่าอย่างเป็นทางการอันอวิกล่าว ภายหน้าเจ้าจะไม่กลับไปหอซือเป่าแล้วหรือ เรื่องภายหน้าค่อยว่ากันเถิดอันอวีเอ่ยท่านหมอบอกให้ข้าบำรุงครรภ์ข้าต้องเชื่อฟังท่านหมอกว่าเด็กคนนี้จะมาอยู่กับข้าไม่ง่ายเลยท่านก็รู้ณหอซือเป่าเมื่ออันอวีออกไปกระทันหันงานที่เดิมทีมอบหมายให้นางทำจำต้องมีคนมาทำแทน ซ่งกูกูเช่นนั้นก็มอบหมายงานให้ลู่จืออวินเถิด อย่างไรพวกเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันฮวาหลงเอ่ยขึ้น แต่อวินเอ๋อเดิมทีก็มีงานมากมายอยู่แล้วนะเจ้ากะหยางเจิงท้วง หากเจ้าเป็นห่วงนาง เช่นนั้นเจ้าก็ช่วยนางทำเสียสิฮวาหลงแค่นเสียงอย่างเย็นชา หยางเจิงไม่กล้าเถียงฮวาหลง ทำได้เพียงเอ่ยกับซ่งกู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 ข้าช่วยนางได้เจ้าค่ะ ซ่งกูกูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงมอบหมายงานให้พวกนาง เนื่องจากอานาวีออกไปอย่างฉุกละหุกทุกคนจึงมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นมาเดิมทีพวกนางใกล้ทำงานปัจจุบันทันแล้วทว่าตอนนี้กลับได้รับงานเพิ่มขึ้นจำนวนมากจึงต้องทำงานเพิ่มในตอนเย็น บัดนี้อันอวีไปแล้วทุกคนจึงทำอะไรนางไม่ได้ทว่ากลับไม่ได้เกรงใจลู่จืออวินเหมือนเคย แม้ลู่จืออวินจะอายุยังน้อยแต่ก็พอมองเห็นความงามล่มเมืองของนางได้รางๆสตรีส่วนใหญ่อิจฉาผู้ที่มีรูปโฉมงดงามนับประสาอะไรกับคนที่งามจนชวนตะลึงอย่างแม่นางน้อยผู้นี้เล่า ส่งสินค้าอีกแล้วหรือหยางเจิงได้ยินสิ่งที่สาวใช้มาแจ้งจึงเอ่ยด้วยความโมโหนี่จงใจแกล้งกันชัดๆตอนนี้ผู้ใดไม่มีงานทำบ้างงานส่งของประเภทนี้เสี่ยววินเอ๋อไม่จำเป็นต้องทำแม้แต่น้อย ข้าไปเองลู่จืออวินยิ้มบางๆเอ่ยกับสาวใช้ที่แสดงท่าทีลำบากใจข้ารู้ว่าท่านเพียงทำตามคำสั่งเรื่องนี้ข้าจะไม่ทำให้ท่านลำบากใจ เอาของมาให้ข้าเถอะ ขอบคุณคุณหนูลู่สาวใช้เอ่ยด้วยความซาบซึ้ง หยางเจิงบ่นพึมพำเจ้านี่นะเหตุใดต้องใจดีเช่นนี้ข้าจะไปหากูกูกับเจ้า กูกูต้องไม่ให้เจ้าไปส่งของเป็นแน่ ท่านไปทำงานของท่านเถอะลู่จืออวินเอ่ยกับสาวใช้ผู้นั้น หลังจากสาวใช้ผู้นั้นจากไปลู่จืออวินจึงลดเสียงลงเอ่ยกับหยางเจิงข้าเป็นคนใหม่ของที่นี่จะกล้าขัดคำสั่งรุ่นพี่ได้อย่างไรข้าจะไปส่งของข้างนอกทั้งหนาวเย็นทั้งมีหิมะตกข้าอาจไม่ได้กลับมาพักหนึ่ง ตอนนี้งานในมือของข้ายุ่งมาก หากกูกูถามว่าเหตุใดยังไม่เสร็จข้าก็จะตอบตามตรงข้าเป็นรุ่นน้องที่ว่านอนสอนง่ายเพียงนี้ กูกูคงไม่บอกว่าข้าทำผิดกระมัง หยางเจิง สรุปว่านางเชื่อฟังคำสั่งเพราะอยากไปแอบอู้งั้นหรือ ดูซิว่าข้าโง่งมเพียงใดเมื่อครู่ยังรู้สึกสงสารเสี่ยวอวินเอ๋ออยู่เลยแท้จริงแล้วกลับเป็นนางต่างหากที่เจ้าเล่ห์ที่สุด ลู่จืออวินไปส่งสินค้าดังคาด คราวนี้ยังคงเป็นสนามแข่งม้า เมื่อนางลงมาจากรถม้าสิ่งที่เห็นมีเพียงสนามม้าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ของที่นางมาส่งวันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้าแต่เป็นสนับเข่าคู่หนึ่งและรองเท้าใส่บนหิมะคู่หนึ่ง ย่า กลางสนามม้าคนผู้หนึ่งกำลังควบม้าอยู่ไม่เพียงเท่านั้นเขายังง้างคันศรและยิงธนูอยู่บนหลังม้าด้วย เป้าอยู่ไกลเป็นอย่างมากด้วยสายตาของลู่จืออวิน เห็นแค่เพียงจุดดำเล็กๆจุดหนึ่งเท่านั้นทว่าลูกศรของคนผู้นั้นกลับไม่พลาดเป้าแม้แต่น้อย มาจากหอซือเป่าหรือผู้ติดตามคนหนึ่งเดินเข้ามา หน้าตาของผู้ติดตามคนนั้นดูคุ้นตาเล็กน้อยเป็นคนเดิมกับที่พบเมื่อครั้งที่แล้ว นี่เป็นของของพวกท่านลู่จืออวินเอ่ยลองตรวจดูว่ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่หากมีอะไรผิดพลาด ตอนนี้ยังไม่สายที่จะแจ้ง ผู้ติดตามคนนั้นรับของไปแล้วเอ่ยว่าไม่มีปัญหา เมื่อส่งของเสร็จแล้วลู่จืออวินจึงเดินออกมาด้านนอก ในตอนนี้เองม้าเล็กๆตัวหนึ่งก็มาหยุดอยู่ตรงหน้านาง ม้าตัวนั้นดูน่ารักเป็นอย่างมากที่สำคัญคือขนของมันเป็นสีแดงราวกับชาติชั้นดี ลู่จืออวินมองไปรอบๆกลับไม่เห็นผู้อื่นทว่าก็ควรเป็นเช่นนั้นด้านนอกสนามแข่งม้ามีคนเฝ้าม้าที่นี่ก็ออกไปไม่ได้แน่นอนว่าย่อมไม่มีผู้ใดจับตาดูมัน นางเอื้อมมือออกไปลูบลงบนเส้นขนของม้าตัวน้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ